สบายดีผู้สุขุทุกคน มื้อนี้มาเมียนไม้เครื่องเฮือนเจ้าของนะทุกคน คือเห็นหลายๆเฮือนก็ทันได้แล้วนะทุกคน แต่ว่าเฮาก็ ยัง หลาย อุปกรณ์เครื่องเฮือนก็ยังหลายนะทันได้แล้วทันได้ได้ครบนะ เฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่แล้วบ่มีเงินทุกคนเด้อ เดี๋ยวมามาดูแลนะเพราะว่าปวก ไม่แปดนะทุกคน เบิดปัวกินนะ ครับ เป็นไหมย่างนะทุกคน เป็นไหมย่างนะ โอ้
ก็สิปูไอ้บ่ทัน ที่งาม
เอามาผิดนิดนึง อย่ามันจำกันนะ
ว่า ไปไหน
อืม นี่ต้องใส่ไม้นี่นะทุกคน ใส่ไม้ในห้องนะ ย่านปวงมันกิน ถ้าเอาไว้เจ็บ
โอ้โหมีแม่นี่
แล้วมันติดกันปวกที่กินนะทุกคน ก็เบิดหลายแผ่นเติบเลยได้นี่ไง เอาบ่ได้มากวดเบิ่งนะ เบิดประมาณยี่สิบแผ่นแล้วนี่ ต้องใช้ลองใช้วิธีนี้เบิ่งก่อน เอาไม้นี่แหละห้อง
ออกลูกออก
กิน
เป็นหยังหนา
ไม่ใส่ปูก็ได้ มีปัญหา มาแล้วคุณจอย
ไม่ยุ่งสูงกว่าไม่ยาง
เนี่ย ย่างย่าง อืม ย่างบ่ เออ
ตีนเลย เอาไม่ขึ้น ด้วยด้วย เอาดี
ตีนตีนตีน เป็นตีนลูก ไม่ยุ่งชุ่มก็ไม่ยัง
ไม่ยุ่งยุ่งก็ไม่ยุ่ง แตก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 
กกก
จับ
ออกออกลูก
อย่าบอกอย่าบอกไว้
ถ้าน้องไปอยู่ผลทำ
เตือน
เออเออนั่งลง
ไม่ยุ่งยุ่งหัวไม่ยังไม่ ไม่ยัง ยุ่งไม่ ปัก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 
เบิดบ่
กิน
เลยเลย
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งไหม
ไม่ยุ่งไม่ใจ
บัวไม่ยัง
ยังบอกมาเป็น
สิฮะ มีเงิน มีเงินสิซื้อไม้สลาใช่
ไม่ก็ได้
แตกก่อน
ไปช่วงกับ
หาเงิน YouTube จะแตกก่อน
หาเงิน YouTube บ่ได้จักเทื่อทุกคนเด้อ เฮ็ดไรเฮ็ดไรเฮือนนี่บ่แล้วจักเทื่อเฮือนนี่ มีเฮือนอยู่แหละ อืม
เอ็ดตา
ยัง
ไม่ไม่ไม่
เออ
ไม่
ไหนใช่
กิน
ฮะ สิงบ่ลูกบ่
มันกินปาก
สิงเฮ็ดหยัง
ไม่
ฮะ
ไม่
สิงไม้ย่อเบิ่ง สิงไม้บ่ลูก
ไม่ กินกิน ไม่ ไม่
อืม
น้องใส่หัวไง ว้า ได้ทำไม ได้หมดละ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ แม่ ไม่ไม่
หลายแท้
เงี้ยวเสส่งแล้วเท้าสมิง
เหี่ยวกับแกะทรงเต้เฮ้ย
เสือ
นิ่งมาทางนี้นิ่ง แม่
หืม
ไม่ก็นี่จะกินแล้วเว้ย บอกกินจะกินแล้วบ้าง นี่นี่นี่ แม่ มิ่งมาบ่แบ่งตัวนี้แม่
จับคือขี้ขาด
แม่มิ่งมาบ่แบ่งตัวนี้แม่
จับให้ดี
แบ่งตลอดนี่ มิ่งมาบ่แบ่งตลอด
จับมันแหละ โทรมาใหม่มือกองกัน
เฮ็ดไม้กู เมียนี่ดี
ตลอดตลอด
ไม่เสียงมันจำอีดินละ
อยู่ห่าง มันเร็ว มันอยู่นี่นี่ อยู่นี่
ทำไมแปะนะทุกคนเลย ห้องไว้เป็นแหลบเป็นแหลบนะ หมายเครื่องเฮือนเฮา ส่วนที่เหลือทุกคน ถือว่ายังนะ ตัวนี้เฮาท่านได้เมียน มือใหม่เฮาจะจะมาเมียน ว่ามื้อนี้ก็ค่ำเลยทุกคน ไม่เสียน อันนี้ส่วนที่เหลือนี่กับปวกกินเบิดทุกคนเลย ปวก โอ้ย นี่นะ <coughs> ยังหลายอย่าง ก็แล้วแต่มุ่งเลย นี่นะ มาแล้วส่วนรถไถเป็นรถไถเฮาทุกคน เฮาบ่มีรถไถนะ บ่มีเงินซื้อดอก มีแต่ไม้เครื่องเที่ยงแหละถ้ามันแล้วเครื่องเฮือนนี่แหละ แล้วเครื่องเฮือนกับสมบูรณ์เลยนะ ก็ดีใจแล้วได้ทุกคน ถ่ายให้พี่น้องเฮาให้เบิ่งนะทุกคนว่าไม้เครื่องเฮือนเฮายังหลายอย่างอยู่เลยเพื่อสิแล้วก็สิใช้งบหลายเติบอยู่ดอกนี่ก็สมควรเติบแล้วก็ได้เนาะมีส่ำนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนแต่ว่าบ่ได้เข้าป่าทุกคนมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเพราะว่าเฮาก็ใช้เวลาว่างๆเฮาจะได้เข้าป่าคือเก่าทุกคน <coughs> อาศัยเข้าป่าแหละเวียกเฮาก็ส่ำนั้นแหละเนาะ